ผมเชื่ออย่างลึกซึ้งเลยว่ามันมีชีวิตหลังความตาย คือหลังความตายแม่งต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นมวลสาร ซึ่งเรียกว่ามันผีก่อนแล้วกัน เพราะผมเคยโดนผีหลอกที่หลวงพระบาง คือถ้าไม่โดนอ่ะมันก็ไม่เชื่อไง ไปหลวงพระบาง นอนอยู่เกสต์เฮาส์สองชั้นเป็นบ้านไม้ ตีสองแม่งมีเสียงเคาะออกมาจากตู้เสื้อผ้าปลายเตียง ซึ่งเราไม่ได้ใส่อะไรไว้ เสียงเคาะตอนแรกนึกว่า room service แต่บังกะโลดาวเดียวไม่มี room service เริ่มสังเกตปุ๊บแม่งมาจากตู้ปลายเตียงปลายเตียงเป็นตู้ไม้ตู้ไม้เก่าๆพอสังเกตมากๆขึ้นเสียงแม่งดังขึ้น แล้วแม่งเริ่มเขย่าตู้ ตู้สั่น เขย่าตู้แบบเหมือนแม่งมีแบบมีหนูตัวใหญ่ๆอยู่นั้นหนูตัวเท่าหมูป่าอย่างนั้นนะที่พยายามจะแบบเขย่าออกมาประมาณของลูกค้าคนที่แล้วลืมมาออกไป แม่งเขย่าตู้ผม มันมีแสงสลัวสลัวแบบแล้วยังไงล่ะมึง ยังไงกับมันล่ะจะจะต้องยังไงกับมันเนี่ย ต้องเดินไปเปิดไฟคือลงบังกะโลอย่างนั้นมันไม่มันไม่มีไฟหัวเตียงนะฮะมันต้องเดินเลียบๆไปเลาะกำแพงความมืดไปมันอยู่หน้าห้องน้ำ นี่ตู้เสื้อผ้าห้องน้ำเนี่ยเป็นไฟเรืองแสงเนี่ยเดินแปะ ผมยังไม่กล้าเปิดนะผมไปเปิดห้องตัวเองดูก่อน ข้างนอกนึกว่ามีคนแกล้งผมอยู่ห้องริมสุดไม่มีหลวงพระบางในคิดทำทุ่มครึ่งนี่มันเงียบมันประชาแล้วผมเอาไปอยู่ข้างนอกอยาก slow life ต้นไม้น้ำโอ้ยวังเวงมาก ปิดห้องมากูรู้เลยแม่ง แม่งไม่ใช่คนแน่ๆแต่ไม่รู้คืออะไรอยากเปิดอยากเปิดออกมาแล้วเจอ นะหนูตัวเท่าหมูป่าตัวหนึ่งคือจะได้จบๆเลยไงกูจะยกอุ้มไปคืนที่เคาน์เตอร์เขาแต่เปิดมาแล้วแม่งไม่มีอะไรมึงมันไม่มีมันไม่มีเปิดมาคือความว่างไอ้ความว่างนี่แม่งน่ากลัวที่สุดเลยพอเปิดมาวึ้งว่างไม่มีรูไม่มีช่องเย็นวืบขึ้นมาขนอะไรลุกได้ลุกหมดชูชันวืดวืดแบบอุ๊ยอุ๊ยนี่เองนี่เองคือผีหลอกนี่เองคือผีหลอกกลับมานั่งที่เตียงปุ๊บเปิดไฟทิ้งไว้นะ ตีสามตีสี่ไม่หลับเราต้องไม่หลับเราต้องไม่หลับเราต้องไม่หลับต้องฝืนนั่งนั่งพิงไว้ไม่หลับพอจิตจะตกภวังค์หลับปุ๊บ ปุ๊บกูอีกอีดอก มีอย่างนี้ด้วยเหรอกูกลัวมากกูไหว้แล้วกูบอกเดี๋ยวเอาบุญไปให้เดี๋ยวเอาบุญไปให้เดี๋ยวบุญไปให้สวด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 อะไรได้สวดส่งไปก่อนเลย ฟ้าสางเก็บของจากโรงแรมเลยรีบหาบุญทำรีบรีบผ่านตลาดเช้า ตลาดเช้าหลวงพระบางอะถ้าใครเคยไปเขาจะแบกระดินขายๆมีสัตว์พวกแบบสัตว์ป่าแปลกๆแบบตัวข้าง ชะนีเนื้ออีเห็นเก่งหนูดนี่ผักเผือกของอะไรประหลาดลังปงลังพึ่งเดินผ่านมา นกนกนกไปนกไปนกไปนกได้บุญไปนกได้บุญ ไปเจอนกสองตัวตัวใหญ่ๆมันลูกไก่ไปเนี้ยหัวมนๆไม่รู้นกอะไรแต่ไม่รู้นกอะไรแต่ตัวใหญ่รู้สึกว่าตัวใหญ่ได้บุญเยอะ ขายตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทซื้อมาสองตัวต่อแปดร้อยห่อมาเลยเขาใส่มาในตอกตอกสารอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนกรงไก่เล็กๆอุ้มมาสองอันเดินหาที่ปล่อยอ๋อนี่นี่ต้องห่างหมาแล้วต้องใกล้ๆน้ำให้มันบินข้ามน้ำไปเลยปั๊บ จับปุ๊บอธิษฐาน ด้วยบุญที่ข้าพเจ้านี้ได้ปล่อยให้ชีวิตสัตว์เป็นทานขอบุญเนี่ยถึงแก่ผีตัวนั้นที่อยู่ในตู้ โดยตรงเลยไม่แบ่งใครเลยเอาไปเลย จริงจริงๆจะได้ไม่น้อยใจไม่เลยแกะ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  ไปนะไปโยม อะไรของมึงเนี่ย มึงเอานกป่วยมาขายกูเหรอ เอ้ย เอ้ย หยิบขึ้นมา เอ้ยมันมีม้าหินอยู่เอ้ยจิ้มมันนะ อะไรวะนี่แม่งนกป่วยโอ๊ยหมาหมามีหมามึงอย่าพึ่งเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอีกตัวอีกตัวอีกตัวน่าจะรอดแกะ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 อีกตัว เอาให้รอดให้รอด ไม่ไม่ปกติแล้วเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยเอายกมาวางม้าหินอ่อนตรวจดูชันสูตรดึงกลางปีกแม่งออกก็ไม่ได้หักไม่ได้มีเลือดไม่ได้ป่วยไม่อะไรจับแม่งดูตีนดูพลิกมาพลิกหัวหัวมันก็มนมนเหมือนโดเรมอนตาแม่งก็โตโตนกอะไรของแม่งวะอ้าวไอ้ห่าเอ้ย นกฮูก กูไปนกฮูก นกฮูกเป็นสัตว์กลางคืน กลางคืนตาสว่างจับหนูแดกได้ พอมีแสงสว่างมันบอดมันมืดมันเหมือนมึงเที่ยวเทคจนแบบทั้งคืนแล้วแบบเปิดเทคออกมาเที่ยงเลยอย่างเงี้ยมึงโบกแท็กซี่มึงไม่รู้จะโบกไปไหน มันอย่างนี้เลยมึงจับมันโยนไปปุ๊บแม่งก็ลงมาที่เดิมมันไปไม่เป็น ชิบหายละกู กูจะเอายังไงกับแม่งเนี่ย คือกูไม่ยอมพกมึงไปหรอกแบบแหม note udom ไปเที่ยวหลวงพระบางแล้วสะพายนกฮูกสองตัวเดินไปด้วยกันกูไม่ฮิปสเตอร์ขนาดนั้น กูไม่ใช่แล้วกูทำไมกับมึงดีเนี่ยให้เวรเอ้ยหมาแม่งก็จะมาแดกกู ยุคป่านนี้นะปีนต้นไม้ เอาแม่งไปไว้ตรงขาคบสูงๆที่แบบมันจะไม่หล่นต้องก้านใหญ่หน่อยนึกออกป่ะนี่มันหล่นมาแล้วหมาแดกกูบาปอีกแล้วผีนั่นก็ตามมาทวงกูไม่ได้บุญกูไม่ได้บุญกูแล้วไปห้อยเอาไว้ตรงนี้ปุ๊บมาอ่ะมึงอยู่นั่นแหละมึงอยู่นะกูอธิษฐานเดี๋ยวมึงต้องเข้าใจกูกูเจตนาดีแต่กูแค่ไม่รู้ว่ามึงเป็นนกฮูก เพราะตอนกูเรียนนกฮูกมันต้องมีอย่างนี้หัวออกมาแหลมๆออกมาอย่างเงี้ยเหมือนตัววีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่มึงไม่มีมึงมนมนเหมือนโดเรมอน ไม่ใช่ความผิดกูโอเคไหมมึงอยู่ตรงนั้นสองทุ่มมึงจะเป็นอิสระ ถ้ามึงโผล่ลงมาก่อนมึงโดนมันแดกเป็นเรื่องของมึงเองจบนะ